อื่นเฮาก็ไปบวชชีเนาะ บัดนี้สิมารวมเป็น 31 เด้อบัดนี้เนาะ <coughs> อานิสงส์ของการบวช ผู้บวชเองอะนะ 60 กัป สิชั่วช้าสารเลวเพียงใดก็ซ่าง ก็เวียนว่ายตายเกิดในอันศาสนาพุทธนั่นแหละ แม่นสิมีมิจฉาทิฏฐิเข้าไปครอบงำอยู่บ้างเป็นครั้งคราว ก็ได้เวียนว่ายในหั่นแหละ <coughs> พ่อแม่ 30 กัป พ่อแม่สิแนวใดก็ซ่าง รู้เรื่องบ่รู้เรื่องก็ซ่าง พ่อแม่สิรับรู้บ่รับรู้ก็ซ่าง ตายไปแล้วก็ตาม มีอานิสงส์อยู่ 30 กัป หมายความว่าเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในพุทธศาสนาเด้ นี่แหละเลยเอิ้นว่าขึ้นเป็นผู้ขึ้นชื่อว่าเป็นญาติศาสนา คือเทียบกันกับเรื่องราวของพระเจ้าอโศก พระเจ้าอโศกสร้างวัด บูรณะพระเจดีย์ 84,000 สถานที่ บาดถามพระเถระเบิ่งแล้วว่าผู้ข้าได้ขึ้นชื่อว่าเป็นญาติศาสนาหรือยัง บอกว่ายัง ว่ะ เบิ่งดูหั่น พวกเฮาบ่ได้เสี้ยวเด้ในการทานกับเพิ่นเนาะ ยังว่ายังว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดสิได้เป็นญาติ ให้ลูกบวช ตัวเองบวช ให้ลูกบวช ให้เมียบวช จั่งซี้เด้ <coughs> ให้ข้าทาสบริวาร จั่งซี้ล่ะ แต่ว่ามันก็ลดหลั่นไป แต่ว่าการบวชบ่แม่นว่าบางอย่างเฮาบวชได้ง่ายๆ อย่าคิดเด้ว่ามันบ่ได้มีคุณค่ากับตัวเอง อย่าลืมไปในภายภาคหน้า ของบางอย่างว่าบวชได้ง่ายๆ มีเจ้าภาพบวชให้ หรืออิหยังบางอย่างที่ว่าได้มาง่ายๆ คนมันสิบ่เห็นคุณค่า แต่ว่าอย่าลืมวิบากกรรมในภายภาคหน้า บางคนบวชง่ายสึกง่าย สึกง่ายว่า คือจั่งมันบ่มีค่าอิหยัง เพราะว่าเจ้าของบ่ได้ลงทุน บางหม่องบ่มีเงิน 3-4 หมื่นบ่ได้บวช บางหม่องเป็นแสน 2 แสน อย่าลืม นั่นแหละ ให้เห็นคุณค่า คุณค่าของพระพุทธเจ้าพู้น ผู้เพิ่นบำเพ็ญเพียรมาพู้น บางคนว่าได้ง่าย คิดอยากสึกก็คิด คิดอยากเฮ็ดหยังนะ กูบ่ได้ลงทุน กูเลยบ่เสียดาย จะได้ไปเป็นทาสใน อย่างน้อยๆก็ในศาสนาอยู่นั่นแหละ เป็นทาส อย่าลืมนะ เป็นทาสรับใช้ในศาสนา หรือไปทำการงานบางอย่าง ไม่ได้รับค่าจ้าง เพราะเจ้าใช้หนี้เจ้าภาพ อย่าคิดเด้ว่า ปุ๊บปั๊บไปโลด แบบคนเว้าบ่ถูกใจกู บ่พอใจกู ปุ๊บปั๊บไปโลด นั่นแหละ แต่สิได้ทุกข์ทรมานใจเอง ตัวเองในภายภาคหน้า ทำงานก็ถืกกดขี่ข่มเหง แต่ว่าหนีบ่ได้ กรรมมันบีบ อกุศลกรรมบีบไว้ หนีบ่ได้ ไปก็ไปบ่ได้ สู้เขาก็สู้บ่ได้นะ นี่แหละคืออกุศลกรรมให้ผล เพราะว่าตัวเองน่ะบ่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด <coughs> แล้วก็บ่ได้เห็นคุณค่าที่ว่าได้มาง่ายๆ อย่าคิดว่าง่ายเด้อ ไผก็ดี เฮาอาจจะคิดว่าง่ายแต่ตอนนี้แหละ แต่ความยากลำบากของเจ้า มีผลยาวนานก็แล้วกันนา เดี๋ยวแนวจั่งซี้ก็บ่มีผู้ใดนำมาเทศน์ นำมาบอกนะ <coughs> ผู้บวชได้ 60 กัปก็จริง เวียนว่ายตายเกิด ถ้าบ่ถึงพระนิพพานก่อน ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ แม้นบ่รู้เรื่องก็ซ่าง ออกลูกถิ่มไว้ผู้อื่นเลี้ยงใหญ่ขึ้นมาแล้วมาบวชก็ได้คือเก่า ว่าอาศัยกรรมเกี่ยวกันล่ะ มันจั่งมาได้เกิดนำกัน นี่แหละจั่งว่าได้เป็นญาติศาสนา เวียนว่ายตายเกิดในศาสนาคือเก่า พุทธศาสนานี่นะ <coughs> จั่งว่าอย่าคิดว่าเด้อว่าบ่มีคุณค่า ดุจดังว่าเฮาได้สมบัติมาแล้ว 60 นะ สมมุติว่าเฮาเป็นสมบัตินี่ 60 โกฏิ แต่ว่าเจ้าสิรักษาสมบัติเจ้าได้บ่นี่ สมบัติคือพระวินัย นั่นแหละคือสมบัติ <coughs> ว่าแต่ละคนแต่ละคนบ่มีอิหยังยากดอก แล้วก็บ่มีอิหยังง่ายพร้อม รู้จักว่าล่ะ จะว่ายากก็เหมือนง่าย จะว่าง่ายก็เหมือนยากเด้ ที่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ได้มาโดยง่ายดาย คือคล้ายๆกับมันบ่มีคุณค่า จะอย่าลืม มีคุณค่ามาก เพราะในภายภาคหน้า ถ้าเจ้าบ่ถึงพระนิพพานนะ เป็นทาส นั่นแหละ คำว่าทาส นั่นก็เกิดขึ้นในหลายลักษณะอาการ บางทีก็ไปเป็นทาสของเจ้าภาพมั่ง บางทีเป็นทาสของหลายๆอย่างนั่นแหละ คิดเอา ไล่บ่เบิด มันหลายโพด ถ้าเว้าเรื่องของกรรม <laughs> มันเป็นสิ่งที่บ่ควรคิด แต่ว่าเฮาเว้า <laughs> ให้ฟัง <coughs> เห็นคุณค่าเด้ พระวินัยนั่นแหละ เป็นควรเดินตาม ถ้ามันถึงที่สุดแล้วบ่ได้ เสียดายก็เสียดาย แต่ว่ากรรมบีบคั้นบางอย่าง บ่แม่นเอาอารมณ์เด้บีบคั้น ความบ่พอใจกับหมู่พวก ความบ่พอใจเนี่ย เพราะว่าหยัง มันก็บ่พอใจแล้ว ถ้ามันบ่ฮู้จักวินัย มันบ่ฮู้จักอบรม บ่ฮู้จักความอดทนในตัวเองพร้อม หม่องอื่นบ่อึดบ่อยากดอก เอ้ย ไปจั่งซี้ก็มีเด้ สึก ไป นั่นแหละ เจ้าสิได้ไปเป็นทาสหลายๆหม่อง ฉะนั้นผู้ใดบวชมาแล้ว แต่ว่าถ้าว่าได้มาง่ายๆ มันบ่ง่ายดอกนะ มันง่ายอยู่สำหรับความคิดของเจ้า เจ้าบ่ลงทุนก็ซ่าง มันง่าย มันง่ายว่าได้มาง่าย แต่ว่ามันสิยากในภายภาคหน้าเด้อ เป็นทาสนะ อย่าลืม ทาสนี่บ่ได้ต่างจากสัตว์เด้ อยากตีก็ตี อยากฆ่าก็ฆ่าเด้ อย่าลืม <coughs> คือกันแหละกับทรมานสัตว์ โดยบ่ได้ว่าทรมานดอก แต่ว่าเป็นของสนุกสนาน ทรมาน ตีไก่ เลี้ยงปลา เลี้ยงหมา หรือเอาไปแสดงละครสัตว์จั่งซี้นะ นั่นแหละ ให้เห็นคุณค่า คุณค่าของพระพุทธเจ้าที่เพิ่นบำเพ็ญมา ซื่อว่าสิได้แนวคำสอนออกมานะ <coughs> คนบ่ได้เข้าใจลึกซึ้งดอกจุดนี้นั่นนะ นั่นแหละ ถ้าศึกษารอบ แม้ขนาดว่าในพระไตรปิฎกนี่ มันก็ยังแคบๆ อยู่ในความรู้ แต่ว่าขนาดนั้นก็ถือว่ามากอยู่อย่างในประมาณหนึ่ง แล้วสำหรับคนที่ลงมือปฏิบัติแล้วรู้เห็นเข้าไปในตัวเอง กว้างขวางมาก หาประมาณบ่ได้ก็แล้วกัน <coughs> แล้วจั่งว่าบ่แม่นของเล่น ให้เฮ็ดจริงๆ จังๆ เป็นบ้าไปก็หลายแล้วเด้ เป็นบ้าไปก็มีแล้วเด้อ อาจารย์พญาทิตนั่นแหละ ป่วงไปทั่วทีป แล้วเขาไล่อยู่ไสบุมื้อนั้น เอ้า เอามาอีกแล้ว <laughs> เที่ยวนั้นเขาก็นำมาส่งสองเทื่อสามเทื่อ เที่ยวนี้จักสิแนวใดอีกแล้ว เอามาหาอีแต้วผัวมันเนาะ <laughs> บักลายน้ำลายเหงย <laughs> ธรรมดาบ่ โอ้ย เห็นอีกแล้ว <laughs> แล่นค่อยเต้ยค่อยเต้ยหนีออกจากตลาด จักสิอยู่แถวๆ นี้ก็บ่รู้ ตลาดนั่นก็เลย มันฟ้าวแล่น มันปัดโทรศัพท์เขาทิ้ง <laughs> นั่นแหละ เป็นจั่งซั้นแหละ บ่แม่นของเล่น เรียกว่า จะมาทำความคุ้นชินเถาะกับพระวินัย คุ้นชินกับพระธรรม <coughs> บ่แม่นของสิมาเว้าเล่นๆ โกโก้เก๊กๆ อันนั้นอันนี้เด้อ ให้รักษาใจตนเอง ศึกษามาแล้วก็ศึกษามารักษาตัวเอง มาปฏิบัติในเจ้าของเอง มาระวังเจ้าของเอง เริ่มต้นแรกก็ขันติปรมังตโปติติขานั่นแหละ ให้เป็นคนมีความอดทน ข่มความโกรธของเจ้าของ เพราะว่าบางอย่างเจ้าของก็บ่รู้ ถ้ารู้แล้วมันสิเอาพระวินัยกับเอาพระธรรมมาตัดสินดอก ถ้าบ่รู้มันสิเอาอารมณ์มาตัดสินนะ <coughs> ถ้ารู้มันบ่เป็นหยัง ผู้บ่รู้เว้า แต่ว่าผู้รู้นี่ฟัง เขาสิรู้จักว่าอันใดผิดอันใดถูก แล้วเขาสิคอยประนีประนอมหรืออธิบายขยายความให้เกิดความเข้าใจ บ่ได้ใส่อารมณ์เด้ ผู้บ่รู้นี่สิใส่อารมณ์ แบบนั้นแบบนี้ เอาเรื่องโลกๆ เอาทางโลกมาเว้ากันนะ เลยเป็นจั่งซั้น ถ้าเว้าเรื่องทางโลกเก่งเบิดนั่นแหละ มีแต่ผู้เก่งๆ ล่ะ มันจั่งเกิดไปเกิดมาอยู่พอส่ำนี้ ผู้ใดก็บ่ยอมไผ เก่งก็เก่งไปตายแหละ เก่งไปนรกนั่นแหละ เก่งไปเกิด เก่งไปเป็นหมูเป็นหมา เก่งไปเป็นเปรตเป็นผี เก่งเป็นอสุรกาย เก่งคิดว่าเจ้าของข่มเหงผู้อื่นได้นั่นแหละ เก่งแบบนั้น เก่งเกิด พวกนี้ อย่างผู้รู้แล้วอันนั้น ถ้าพอแนะได้ก็แนะ แนะบ่ได้ก็หนี เนี่ย มันเท่านั้นหนึ่งเด้ บ่มีหยังเด้ วิธีนั่นก็ดี บ่มีความแพ้ บ่มีความชนะ แต่คนทั้งโลกถือเอาความแพ้ความชนะเป็นใหญ่กันเด้ ถือเอาความแพ้ ความชนะ ความผิด ความถูก นะ ถือเอาตัวนั้น แต่ธรรมบ่ได้ถือแบบนั้นเด้ เพิ่นรู้แล้วจั่งซี้ ผู้นี้เป็นแบบนั้นแบบนี้ปุ๊บ เฮ็ดคือบ่จักหยัง ยอม ดีบ่ดียกมือไหว้ ก้มกราบ พุ้น เขากราบกิเลสเจ้านั่นแหละ เขาก็รู้แล้วว่าเจ้าสิไปแบกในชาติต่อไปนะ มันธรรมดาเด้ นั่นแหละ <coughs> แต่ว่าฝึกอ่านมาแล้ว ศึกษามาแล้ว ก็ให้ไปเบิ่งเจ้าของเอง บ่ให้ไปเบิ่งผู้อื่นดอก แต่เบิ่งผู้อื่นมีแต่ผิดกับผิดเบิดนั่นแหละ แต่ละกูถืก รู้จักบ่ล่ะ ผู้อื่นผิด กูถืก เป็นจั่งซั้น ถ้าได้ถกเถียงกันแล้ว กูชนะ มึงต้องแพ้ เนี่ย เป็นจั่งซั้น เนี่ย บางอย่างเฮาจั่งบ่ปาก ซื่อๆ อยู่ ธรรมดานั่นแหละ ถ้าพอเว้าได้ก็เว้า เว้าหนึ่ง เว้าสอง สามนี่บ่เว้า ให้หนีเลย <laughs> เป็นจั่งซั้น สิมีโอกาสอยู่แค่สองครั้ง ครั้งสามบ่มี <coughs> บ่มีดอก แต่ก็อย่างว่านั่นแหละ เฮาบ่ได้สอนคนดี รู้จักบ่ล่ะ เฮาสอนคนเลว มันก็เลยต้องมีคำว่าแหน่ ถ้าคนดีแล้วบ่จำเป็นต้องสอน เพราะว่าเขาดีเป็นปกติของเขา คนเลวเท่านั้น เฮาจั่งแนะ จั่งนำให้ จั่งบอกให้ แต่ว่าที่เฮามาอยู่นำกันหลายๆ นี่ บ่แม่นว่าเฮาดีดอก ก็ยังบ่นั่น แต่ละคน แต่ละคนนั่นแหละ คือว่าพยายามสิมาถิ่มความเลว <laughs> จักบ่ล่ะ <coughs> ว่าแต่ละ อยู่นำกันให้คุยกันแบบเอาพระวินัยคุยกันซะ อย่าเอาอารมณ์ทางโลก มันมีแต่ผู้เก่งๆ มาแล้ว แล้วก็บ่แม่นคนที่บริสุทธิ์หลุดพ้นแล้วเด้มาบวช ก็คอยเบิ่งคอยประคองไปนำกันนั่นแหละ หยังก็ดี <coughs> แต่คนดีคนบริสุทธิ์มาแล้ว เขาบ่มาดอก เขาก็อยู่แต่เขา แต่บารมีเขาเกิดเขาเต็ม ก็คนก็ไปหาเขาเอง เขาบ่ไปดิ้นรน เขาบ่ได้ไปแสวงหาอีก นั่นแหละ มันต่างกัน แสดงว่าต้องยอมรับว่าเจ้าของบ่รู้ล่ะ มันจั่งมา ก็เลยว่าแต่ละคน คำว่าความรู้จำ ความรู้จากพระไตรปิฎก ทางโลกเขาให้ ป.ธ. 9 เนาะ เขาให้ว่า ป.ธ. 9 ถือว่าเป็นผู้รู้ว่าซั่น มันบ่แม่นจักเม็ด <coughs> นี่จั่งซั้น ภาษาใบอันนั้นซื่อๆ มันบ่ได้เอามายืนยันตัดสินหยังได้ การกระทำและผลงานต่างหาก ผลงาน ผู้รู้แท้ๆ ถ้าเขาเจ้าถึงแล้วนะ เขาเจ้าบ่เอาหยังดอก มีแต่สร้างสาธารณกุศล กุศลประโยชน์ ประโยชน์กุศล ไปจั่งซั้น บ่เก็บบ่กำ นั่นแหละ เฮาบ่ได้เบิ่งยากดอก แต่พวกเจ้าดีแล้วนะ เขาเจ้าสิสร้างประโยชน์ นี่พวกบ่ดีก็คอยแต่ตำหนินั่นแหละ ผู้ใดก็เฮ็ดได้ดอก ว่าซั่น คือบ่เบิ่งเจ้าของว่า มึงคือบ่เฮ็ดหั้นนะ เนาะ ผู้ใดก็เฮ็ดได้ดอก ไปเฮ็ดจั่งซั้น แต่เจ้าของคือบ่เฮ็ดหั้นนะ <laughs> คือเวลาเฮาแสดงธรรมอันนั้นนี่ไปจั่งซี้ก็ว่า มีไหม มีไหม ที่จะเอาอันนั่งตั้งกายตรงดำรงสติให้มั่น รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกยาวนั่น พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ เพิ่นสิเอาเวลาใดมาเทศน์ ถ้าเพิ่นมาคานั่งแต่หายใจเข้าหายใจออกยาวอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะ แต่จั่งซั้นแหละผู้บ่รู้ เขาเจ้าพ้นแล้ว เขาเจ้าบ่ถิ่มเบิดแล้ว เข้าใจบ่ล่ะ สิเว้าไปแนวใดก็ผิดเบิด ถืกแต่มันนี่ เห็นบ่ ถืกแต่มัน แต่ว่ามันยังกินเหล้าเมายาอยู่เด้ กินเหล้าเมายาอยู่ อยู่ในฮูเหี่ยวอยู่ ทั้งผัวทั้งเมียมันนั่นแหละ จั่งซั้นแหละ อยู่ในฮูเหี่ยวอยู่ ทั้งผัวทั้งเมีย มันคือบ่ไปนั่งกายตรงดำรงสติให้มั่น หายใจเข้ายาวก็รู้ว่ายาว หายใจออกยาวก็บ่รู้ยาวบุ มันคือบ่ไปเฮ็ดบุ มันมาบอกผู้อื่นเฮ็ดหยัง นั่นแหละ พวกความจำ เห็นบ่ พวกความจำ จั่งซั้น ความจริงตัวมันเองนั่นแหม มันเฮ็ดได้เบิดมื้ออยู่บ่ กูก็ยังว่ากูเฮ็ดบ่ได้เบิดมื้อ กูบ่เฮ็ดพร้อมเดี๋ยวนี้ เซาเฮ็ดแล้ว นั่นแหละ ว่าถ้าแย่มานะ เฮาบ่ได้ไปสนใจเด้ สาโคตรพ่อโคตรแม่มึงพอส่ำนั้นหนึ่งนะ มึงแย่มาดูๆ อันพวกไปท่องจำมานั่นนะ หรือเว้ามึงเลือดดังออกพุ้น <laughs> จั่งซั้น ฝึกหัดอ่านมาแล้ว ก็เอาไปเฮ็ดเจ้าของเองตั๊ว เบิ่งดู เข้าไปอยู่เรือนว่างต้นไม้ภูเขาในถ้ำในเงื้อมผาน่ะ มึงยังอยู่กลางบ้านกลางเมืองอยู่นี่นะ มึงคือบ่เฮ็ดไปตามที่มึงมาบอกกู มีไหมคำสอนพระพุทธเจ้า ว่าซั่น <coughs> มีหรือบ่มีเขาก็เฮ็ดนำ เขาบ่ได้เว้าตามเด้นี่ ไม่ได้พูดตาม แต่ว่าเขาทำตาม จักว่า นั่นแหละ อ่านมาแล้วก็ไปเฮ็ดเจ้าของเอาเองตั๊ว มาบอกผู้อื่นเฮ็ดหยัง หากินบ่ทันกุมปากกุมท้องกับลูกกับเมียมึงอยู่ เข้าใจบ่ล่ะ ตำหนิดีหลาย เอาสมองปัญญามึงน่ะ ไปหาอยู่หากิน ฆ่ากิน ลักกิน จักบ่ล่ะ กูมันขอกิน <laughs> มันต่างกันเด้ สูฆ่ากิน สูลักกิน นึกสิบอกให้ กูขอกินเด้ เว้าตรงๆ นี่แหละ ให้ก็เอา บ่ให้ก็บ่เอา ก็บ่ให้ เขาก็สิยังไปเอาเนาะ ก็เขาบ่ให้เนาะ <laughs> แล้วแต่ สูยังฆ่ากินอยู่เด้อ สูยังฆ่ากิน สูยังลักกิน ฟังดีๆ มันเข้าใจ สูยังฆ่ากินอยู่ นั่นแหละ สูยังตั๋วอยู่ กูไปขอเด้นี่ กูบ่ได้ไปลักไปตั๋วไผเด้นี่ จักแม่นอีหยัง ลูกพี่มันเป็นแนวใด ลูกน้องก็เป็นแนวนั้นเนาะ มันบ่บอกบ่สอนกันบ่เนาะ อย่าไปตำหนิเขานะ มันบ่ว่าบ่ ฟังแล้วพวกเราไปทำเอาเองนะ มันคือบ่ว่า โอ้ย สิมันคือกันคัก <laughs> นั่นแหละ เฮาปฏิบัติ เฮาก็บ่ไปรังแกเบียดเบียนไผดอก แต่ว่าอย่ามาเบียดเบียนกับเฮา เฮาก็ต้องป้องกันเป็นธรรมดานะ ถ้าผู้ใดว่ามันบ่จริงอะ เฮาก็ นั่นแหละ ที่พุทธเจ้าเพิ่นก็เว้าไว้อยู่ดูอยู่ดอก อภูตวาทีนิรยังอุเปติเด้ ผู้กล่าวคำไม่จริงย่อมลงสู่นรกเด้อ นั่นแหละ ก็มึงเฮ็ดได้จริงบ่นะ มึงจึงมาสอนกูนะ แต่เฮ็ดได้จริงมันบ่เป็นดอก เพราะว่ามันสิอยู่กับตัวเอง มันสิบ่มีความคิดไปตำหนิติเตือนบอกผู้นั้นบอกผู้นี้เด้ คนเฮ็ดได้จริง อันนั้นมันคนเฮ็ดบ่ได้จริง ไปจำมานิดๆหน่อยๆ อ่านหนังสือบ่จบพอเล่ม ไปฟังเขามาหน่อยๆ นะ <coughs> จั่งว่าแย่มาเฮาก็ถีบไปเด้ บ่ได้สะออนแม่งเด้ จั่งซั้นล่ะ อ่านมาแล้ว ฟังมาแล้ว ก็ไปฝึกเอาเองตั๊ว ก็ไปดำรงกายตรงสติให้มั่นอยู่ในป่าในเขาหม่องใดก็ไปตั๊ว มาบอกเขาเฮ็ดหยัง เขาออกจากป่ามาบ่แฮงแล้ว โอ้ บ่ได้ออกแม้ก็อยู่ในป่าคือเก่านั่นแหละ <laughs> ออกจากป่าบ่แม่นออก อยู่ในป่าคือเก่า บอกเจ้าของอะนะ นั่นแหละ เพราะว่ามันมีคนจั่งซั้นแหละ เข้าใจว่าเจ้าของศาสนาพุทธเด้บัดนี้ เข้าใจว่าเจ้าของทำตามพุทธเจ้าเด้บัดนี้ มันบ่ได้ทำตาม แล้วก็บ่แม่นศาสนาพุทธพร้อม พุทธภาวะบ่รู้สึกตัวในตัวเองซะด้วยซ้ำไป บ่จักฮอดตถตา บ่จักฮอดอตัมมยตา อคัมมยตา บ่ฮู้จัก มีแต่ว่า มีแต่สิไปหาบอกผู้นั้นบอกผู้นี้ โอ้ย โคตรแม่มึงเอ้ย มึงสิศึกมาศึกษามาหยัง ถ้าจั่งซั้น ศึกษาเขาก็ศึกษาตัวเองตั๊ว เขาละที่อารมณ์ตัวเองตั๊ว บ่แม่นศึกษามาบอกผู้อื่น จั่งกินเหล้าเมายาอยู่เด้นั่นน่ะ กินเหล้าเมายายังฆ่าคนกิน ฆ่าผู้อื่นกิน ฆ่าสัตว์กินน่ะ ฆ่าสัตว์ก็ฆ่าคนนั่นแหละ สิว่าเอาของคักๆ แล้วก็ดี นั่นแหละ แต่ก็เตือนพวกเฮาที่เขามาบวช อย่าคิดว่าง่าย ได้มาโดยง่ายโดยชาตินี้จะลำบากในชาติหน้า และลำบากอีกนาน มันธรรมดา ให้รักษาไว้ สมบัติ 60 กัปนะ หรือสิเอาเป็นอสมบัติ 60 กัป สิรักษาบุญกุศลของเจ้าของไว้ให้มันได้ครบบ่ หรือสิได้กำไรนะ <coughs> และที่ว่าเรื่องอานิสงส์ของพ่อแม่ได้บ่นั่นได้ แม่นพ่อแม่ตายแล้วก็ซ่าง แม่นพ่อแม่เขาออกมาไว้แล้วเขาเอาถิ่มไว้ในป่าก็ซ่าง ได้คือเก่า แต่ว่าสิป้องกันนรก อันนั้นอันนี้ให้ หรือพาไปสวรรค์ อันนั้นบ่เกี่ยว อันขึ้นอยู่กับการโมทนา ขึ้นอยู่กับการยินดีเด้อ ส่วนการว่าได้ ได้นี่ หมายถึงว่าเกิดเวียนว่ายตายเกิดในศาสนาพุทธ แม่นสิเป็นงัวเป็นควายก็เป็นงัวควายในพุทธศาสนา เป็นหมาในศาสนา เป็นแมวในศาสนา เป็นนก เป็นหยังในศาสนา ในพุทธศาสนา เป็นจั่งซั้น บ่ว่าแต่สิเป็นคนเด้ สิบอกให้เด้ <laughs> นั่นแหละ <coughs> คือหมามาอยู่วัดจั่งซี้ มันก็อาจสิเคยเป็นญาติในศาสนา เป็นพ่อเป็นแม่ไผก็บ่รู้ล่ะ เขามาปล่อยไว้วัด <laughs> แมวนี่ หมาหมู่นี่ นกหมู่นั่น <laughs> เป็นจั่งซั้น นี่แหละหมายถึงคำว่าอานิสงส์มันเป็นแบบนั้น แต่ว่าสิบวชเป็นการทดแทนบุญคุณพ่อแม่นั้นยังบ่แม่น ถ้าการทดแทนบุญคุณพ่อแม่นี่ ไผก็ตามที่เป็นอภิชาติบุตร ผู้มีสติปัญญาเหนือกว่า นำพ่อนำแม่เข้าสู่พุทธศาสนาได้ ถือเอาเฉพาะพระรัตนตรัย พุทธ ธรรม สงฆ์ ยิ่งแนะนำให้เข้าสู่อริยมรรคโสดาบันขึ้นไปได้นี่ จบกันเลย นั่นแหละเป็นการทดแทนแท้ๆ เป็นจั่งซั้น ว่าแจกแจงอานิสงส์ส่วนหนึ่งมันลืม มันบ่ได้เว้าว่าอานิสงส์พ่อแม่ได้แบบใดแบบใดนะ ก็ได้แบบนี้แหละ บางทีก็มาเกิดเป็นงัวเป็นควายในพุทธศาสนา คนในพุทธศาสนา นั่นแหละ ไปทางอื่นโหดเหี้ยมกว่านี้อีกเด้ ในพุทธศาสนายังมีความยั้งอยู่ โหดเหี้ยมก็โหดเหี้ยมยั้งๆ อยู่เด้ จั่งซั้น <coughs> เรียกว่าให้รักษาตัวเองเด้อบาดนี้ บางคนบ่มีเงินบวช เห็นบ่ล่ะ เขาเอาแพงเด้ มาหม่องนี้แหละมันง่าย แต่ว่าอย่าคิดว่าบ่มีค่า นั่นแหละ มีค่ามหาศาลสำหรับพวกเจ้าเด้อ พวกเจ้าสิได้ไปเป็นทาส เป็นทาส เป็นสัตว์ก็สัตว์ทาส เป็นคนก็คนทาส เข้าใจบ่ล่ะ เอา พอ